นี่ครับ กระป๋อคันนี้ ขายครับขาย นะครับ สวยงาม เราไปดูภายในกัน นี่ ภายใน เบาะหนังยังยังดีอยู่เลยครับ สภาพดีเพียงแต่ว่าฝุ่นจับเฉยๆนะครับ ในหลังคา อย่างดี ข้างบนก็ไม่มีรั่วนะครับ ไม่มีผุ ล้อ แล้วก็ดูช่วงล่างครับกริบเลยช่วงล่าง นะครับ ช่วงล่างไม่ผุเลยนะครับจะทรงคัสซี กริบเลย แล้วก็กระบะเปิดได้สามทิศทางนะครับ เปิดได้รอบเลยเปิดแบนไปเลยครับ ตัวกระบะไม่ผุ ด้านท้าย นี่ครับก็เปิดสลักตรงนี้ได้เลย นะครับกระบะ นี่เป็นเครื่องอยู่ตรงกระบะท้ายนะครับ อุ้ยชะโอ้โหเหยียบมะม่วง นี่ครับเครื่อง ด้านข้าง ประตูฝั่งคนขับ